TOEFL ITP ยื่นมหิดลต้องได้กี่คะแนน ใครเล็งมหิดลอยู่ มาฟังทางนี้เลยค่ะ คำตอบคือแล้วแต่หลักสูตรและระดับแต่โดยทั่วๆไปนะคะ ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหิดลภาคไทย ต้องได้ประมาณ 500 คะแนนขึ้นไป ปริญญาโทอย่าง CMMU ขอแค่ 400 คะแนนขึ้นไปเองเท่านั้นค่ะ จะสมัครอะไรอย่าลืมเช็คเกณฑ์ให้ชัวร์ก่อนนะคะ แต่จะหลักสูตรไหน ถ้าเตรียมตัวดี คะแนนก็สบาย ไม่ว่าฝันคุณจะอยู่ไทยหรือ Go Inter TOEFL ibt ตอบโจทย์ แต่จะสอบทั้งที เตรียมตัวให้พร้อมกับจุฬาติวเตอร์ดีกว่า เรามีคอร์สครบ คอร์สเรียนสดทั้งกลุ่มย่อย คอร์สออนไลน์ คอร์สตัวต่อตัว เลือกแบบที่ใช่ แล้วไปคว้าเป้าหมายกันเลย สอบถามคอร์ส ทักมาได้เลยที่แอปเขียว @chulatutor อย่าลืมมี @ ต่อหน้าด้วยนะ